หรือว่าเอาบรรยากาศ ในการเดินทางวันนี้มาฝากท่านผู้ชมบรรยากาศชุ่มฉ่ำนะครับ เมื่อกี้มาจากอุทุมพรไม่ตกนะมาตกที่อำเภอปรางค์กู่ปรางค์กู่อีก12 กิโลนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ อำเภอปรางค์กู่วันนี้พาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศการเดินทาง ที่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เส้นทางหลวงชนบทนะครับ เราเห็นป้ายอำเภอปรางค์กู่แล้วนะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เราก็จะเห็นต้นตาลอยู่นะครับถือว่าเป็นถนนต้นตาลอยู่แต่ว่าเป็น ห่างๆนะไม่ได้ เป็นแถวเรียงรายแบบสมบูรณ์เหมือน ที่ช่วง ตำบลโคกจานตำบลทุ่งไทยนะครับ โอ้หนักครับช่วงนี้ บ้านหองขามนะครับตรงนี้ เมื่อกี้ดูชื่อป้ายบ้านไม่ค่อยถนัดเนาะ บ้านหอมขามครับแต่ก็ตกวิ่งๆนะครับปล่อยๆไม่หนักแล้วนะครับมาตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งของบรรยากาศของการเดินทางนำมาฝากทุกท่านนะครับที่ อยู่ทางไกลแลกเปลี่ยนบรรยากาศ แลกเปลี่ยนการเดินทางนะครับโอ้มีสวนฝรั่งตรงนี้ซ้ายมือนะครับ ของสวนขายเองนะครับนี่มีอะไรแปลกๆหรือว่ามีของชุมชนเราก็จะ พูดบรรยายในคลิปด้วยให้เกิดว่าได้ชมคลิปแล้วเดินผ่านมาทางนี้นะครับเหมือนวันก่อนที่ผมไปโพธิสุวรรณแล้วก็เห็น ขายแตงโมก็ไปแนะนำร้านให้นะครับ ถึงร้านค้าร้านขายว่าจุดนี้ขายอะไรนะครับแต่ไปไม่เจอไม่เป็นไรมันเป็นช่วงฤดูแต่ดูข้อมูลไว้ว่าตรงนี้มันขายนี้นะครับจะได้เห็นนะครับ บ้านน้องคูขามนะครับ ช่วงนี้สวยเลยนะครับ ถนนต้นสักแล้วครับนี่มีทั้งต้นสักต้นตาลแล้วก็มีอุโมงค์ต้นไม้เล็กๆตรงนี้เราจะผ่านไป ช่วงนี้นะครับสวย น้ำเริ่มขังนะออกมาจากในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ต้องค่อยระมัดระวังเดี๋ยวมันจะ กระเด็นไปใส่บ้านนะครับ ใช้ความไวไม่เยอะรถก็ไม่เยอะนะครับก็จะขับมาเรื่อยๆนี่ เมื่อกี้ตกหนักกันเนี่ยน้ำมาขังในถนนแล้วครับ เนี่ยโอ้น้ำขังน้ำขัง นี่ครับ เราก็โดนนะฝั่งซ้าย กลัวกระเด็นเข้าบ้านนะครับ ช้าๆนะครับ โอ้เสียงปัดน้ำฝนดังคลองหองกะกำกะกำ นี่ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือเราคือวัดขวามือเราเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัดหนองคูขามนะครับ มีต้นตาลด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นถนนต้นตาลอยู่นะครับ ที่คุณตาวิชัยปลูกไว้นู่นแหละครับ ตั้งแต่เส้น ออกมาจากอุทุมพรแล้วครับ แต่มันก็ มีเป็นช่วงนะครับตอนนี้ สวยงามนะครับ ถนนสก4020นะครับ ทางหลวงชนบทนะครับ เราได้เจอทั้ง แดดแล้วก็ฝนนะครับ การเดินทางในวันนี้นะครับ